โอ้ ณ ตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ที่สันถนนใต้นะครับ มาในงานลอยกระทง ก็มาเจองูนะฮะ งูตัวนี้ คิดว่ายังไม่ตายนะฮะ แต่ว่ามันโดนทับหรือเปล่า อันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ อ๋อ หัวมันมาละฮะ หัวมา แสดงว่า อ๋อ หัวโดนทับนะ ตัวไม่โดนนะ โอ้โห เนี่ย รถนะฮะ ตอนนี้เราก็กะว่า รถเขาเห็นนะ คงไม่มาทับงู โอ้ โอ้ นะฮะ โอ้โห เฉียดวิดวิวนะ เดี๋ยวต้องช่วยเหลือ เดี๋ยวจะต้องไปหาถุงอะไรมาใส่ก่อนนะ อันนี้งูสามเหลี่ยม น่าจะเป็นงูสามเหลี่ยมนะ ตอนนี้ได้ถุงมาแล้วนะ ได้ถุงมาแล้ว ต้องหาไม้นะ ตอนนี้ได้ถุงมาแล้ว ต้องหาไม้ ไม้มาเขี่ย ตอนนี้เจอไม้แล้วนะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะฮะ งูเอ๋ย มาทางนี้ก่อนเนอะ มานี่ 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 เข้าในถุง เข้าในถุง เนาะ เดี๋ยว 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 นี่งูอะไรไม่รู้นะฮะ แต่รู้ว่างูนี่มีพิษนะฮะ มีพิษ กันมันชอบกระโดดฉกนะฮะ รถมา รถมา โอ้ย มานี่ มานี่ รถใหญ่มาอีกแล้วนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เขาคงรู้ ก็ไม่มาทัก คงไม่มาทักเพิ่มเติมนะ เนาะ เอาละ เข้าไป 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 โอ้โห ไป ไป เอาละ โอเค วางไว้ที่หน้ารถ โอเค อยู่ตรงนี้นะ มาถึงแล้วเนาะ แล้วก็มาตรงนี้แล้วกัน มีนี่นะ ดูลักษณะแล้วนะฮะ น่าจะโดนทับที่หัวนะ โดนทับที่หัว หัวมีปัญหาเลย นอนหงายไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันต่อเนาะ เดี๋ยวก็หัวนอนหงาย ตัวเองจะมีปัญหา ถ้างั้นก็จะเอาไม้อะ เอาไม้ ปิ้นหัวให้นะ เอาไม้ปิ้นหัวให้ ปิ้นตัวให้ นะ อันนี้ช่วยเองได้ก็นี่แหละ ถ้าตัวเองจะไปก็ขอให้ไปดีเนอะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะสวดคาถาให้เนาะ ก็ขอบารมีเนาะ องค์พ่อพญานาค องค์พ่อพญางูเนาะ นำพาดวงจิตวิญญาณของเราไปสู่สุคติเนาะ เดี๋ยวต้องป้องกันแมวกับหมานะ ไม่ให้มายุ่งเรา ตรงนี้นี่น่าจะโอเค ไปตรงนี้เนาะ อยู่กับองค์พ่อพญางูพญานาคนะ เดี๋ยวไอ้บุญรอดมันจะมา ขออนุญาตเนอะ ขึ้นข้างบนก็ไม่ควร อยู่ตรงนี้ก็กลัวไอ้บุญรอด หมาบุญรอดมาจะทำร้ายเอง ถ้าอย่างนั้นนี่ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ขึ้นข้างบนหน่อย ไอ้บุญรอดมันก็จะไม่กล้า โอเค มาตรวจดูนะครับว่างูเมื่อวานเป็นยังไง โอ้ โดนมดกินเรียบร้อย แสดงว่าตายแล้วนะฮะ ตายแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวก็จะทำพิธีสวดส่งดวงจิตวิญญาณของงูนี้คืนสู่ธรรมไปสู่สุคตินะฮะ บัดนี้ตัวเธอก็ได้ตายแล้วนะ อันนี้อาจารย์ก็จะสวดขอบารมีองค์พ่อพรหมนะฮะ นำดวงจิตวิญญาณของเราไปสู่สุคติเน้อ เนาะ เกิดมาจาติหน้าจาติไหนก็ต้องฮู้จักในการบำเพ็ญกุศล ที่เขาเป็นงูนี้นะ ที่มีพิษเนาะ มีพิษ มีพิษมีภัยก็หมายความว่าร่างกายเขาเนี่ยมีความอาฆาตแค้นพยาบาทต่างๆ กลั่นออกมาจนมีพิษที่จะไปทำร้ายสัตว์อื่นๆ หรือว่านำมาเป็นอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็มันเป็นความอาฆาตแค้นพยาบาท หรือว่าเป็นพลังนะ พลังที่ไม่ดี ฉะนั้นคนเราก็เช่นเดียวกันนะ คนเราที่มีพลัง มีพลัง แต่ว่าเราอย่าเอาพลังหรือที่พลังของเราอะไปทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะ เราควรที่จะกลั่นเอาพลังของเราเนี่ยไปช่วย งูก็เช่นเดียวกัน งูพิษก็มีที่ว่าเป็นเซรุ่มไปช่วยที่งูที่มาทำร้ายคนอะไรอย่างเงี้ย คนเราก็เหมือนกัน มีพลัง มีแรงอะไรต่างๆ ก็รู้จักในการไปช่วยเหลือคนอื่นเขา ไปทำบุญ ไปสร้างกุศลเนาะ ก็จะเป็นบุญกุศลให้กับตนเองนะ บัดนี้ขอบารมีแห่งองค์พ่อพรหมธาดาโปรดเมตตานำดวงจิตวิญญาณของงูนี้ไปสู่สุคติสัมปรายภพ ตามเหตุตามปัจจัย ตามดวงชะตาของงูนี้ด้วยเทอญ สาธุ <coughs> โอม ศรีนมัสคุรุพรหมธาดา ปรเมสะนมัสการัม ปารยาปติเยนะมะ โอมพรหมธาดาติ ราวิภุมปาภุมมะอังสา นิคา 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 โอมตัสสะมาอู เมกะมะอูสันติ โอม โอม ศรีนมัสคุรุพรหมธาดา ปรเมสะนมัสการัม ปารยาปติเยนะมะ โอมพรหมธาดาติ ราวิภุมปาภุมมะอังสา นิคา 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 โอมตัสสะมาอู เมกะมะอูสันติ โอ ม โอม ศรีนมัสคุรุพรหมธาดา ปรเมสะนมัสการัม ปารยาปติเยนะมะ โอมพรหมธาดาติ ราวิภุมปะภุมมะอังสา นิคะนิคะนิคะ โอมตัสสะมาอุ เมกะมะอุสันติ โอม โอมพรหมาระมะมะสยังติ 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 โอม ขอบารมีองค์พ่อพรหมธาดา โปรดเมตตานำดวงจิตวิญญาณของงูนี้ไปสู่สุคติสัมปรายิกภพด้วยเทอญ สาธุ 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 โอม เนาะ อาจารย์ก็จะให้ร่างของเราเนี่ยไปบริจาคร่างกายตนเองเพื่อเป็นบุญกุศล ให้เป็นอาหารกับสัตว์อื่นๆ อันที่จริงอาจารย์ก็จะเอาไปให้กับหนอง ให้เป็นอาหารปลาอะไรต่างๆ ในเมื่อมีมดอยู่ตรงนี้ เราก็บริจาคร่างกายของเราแทนมดเนาะ ด้วยบุญกุศลนี้ก็ขอให้ส่งเราไปสู่สุคติภพภูมิด้วยเทอญ สาธุ สาธุนะ เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะนำพาสังขารของเราเนาะ อันนี้ก็ให้ไปเป็นอาหารของมดเนาะ อาหารของมดก็จะไปไกลหน่อยเนาะ ไกลจากบ้านผู้คน ก็เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นเนาะ กลิ่นมันก็จะแรง อาจารย์ก็จะเข้าไปในป่านิดนึงเนาะ อันนี้ก็ให้เราสละร่างกายของเรา สังขารของเราให้เป็นอาหารของสัตว์โลกเนาะ เป็นวัฏจักร ก็ให้เป็นของมด หรือว่าสัตว์อื่นๆ ที่มากินเราอะเนาะ อันนี้ ฉะนั้นก็ขอแผ่เมตตาเนาะ ว่าสัพเพสัตตา ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ทุกๆ ฝ่าย ทุกๆ ภูมิ จงหมั่นสร้างบุญกุศล มีจิตมุทิตาต่อกัน เอื้อเกื้อกัน สามัคคีกัน เคารพซึ่งกันและกัน รับอานิสงส์ร่วมกัน นำไปสู่สันติสุข สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทอญ อ่ะ อาจารย์ส่งเราเอาตรงนี้ละกันนะ นะ อันนี้ก็ให้เป็นอาหารของมดสืบต่อไป โอมมะอโหสาติสันติโอม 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 โอมศรีชัยยะสาติสันติโอม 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 สาธุ